เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า Toyota Corona อีกแล้วนะครับคัดสรรให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำครับคันนี้เป็นรถปี 94 ครับสีขาวเดิมๆครับเกียร์ออโต้ ภายในสภาพดีนะครับเป็นเบาะหนังแอร์เย็นมีวิทยุจอ2ดินนะครับมีกล้องหลังครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้1บานนะครับ ตำหนินะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้1บานต้องไปเช็คเอาครับช่วงล่างดีครับขายราคา 49,999 บาทนะครับ เป็นรถบ้านนะครับไม่ใช่รถประมูลไม่ใช่แท็กซี่เก่าครับ มีเครื่องเล่นเสียงครับ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพดี ภายนอกก็ตามรูปนี้เลยนะครับสีสันเดิม พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับอ่างยางอะไหล่มียางอะไหล่ครบครับอ่างเรียบๆไม่มีรอยยับรอยซ่อมนะครับไม่มีรอยชนหนัก ครับรถโดยรวมแล้วเดิมๆนะครับห้องเครื่องครับ คันหน้าตามรูปนี้เลยนะครับ เป็นเครื่อง 4A ครับ 1,600 ซีซี เกียร์ออโต้ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ